คุณเคยรู้สึกเหมือนศรัทธาในใจมันค่อยๆมอดไหม้ลงไปบ้างไหมคะ เหมือนไฟที่เคยโชติช่วง กลับเหลือแค่ขี้เถ้าสีเทาๆ ฉันมีซีรี่ย์เรื่องหนึ่ง อยากแนะนำให้คุณรู้จัก ชื่อว่า Midnight Mass มันอาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามในใจคุณ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะพาคุณดำดิ่ง ลงไปสำรวจความหมายของศรัทธา ความตาย และการไถ่บาป ในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน เรื่องราวเกิดขึ้นบนเกาะเล็กๆ ที่ห่างไกล ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง บาทหลวงหนุ่มรูปงามเดินทางมาถึง พร้อมกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตที่นำมาซึ่งปาฏิหาริย์หรือบางทีอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวละครทุกตัวในเรื่องล้วนมีความเปราะบาง มีบาดแผล มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป บางคนศรัทธาอย่างมืดบอด บางคนหมดศรัทธาไปนานแล้ว และบางคนก็กำลังค้นหาความหมายของมันอยู่ ฉันชอบฉากที่บาทหลวงพยายามจะอธิบายเรื่องความตายให้เด็กหญิงคนหนึ่งฟัง เขาบอกว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแค่การเปลี่ยนแปลง เป็นการกลับคืนสู่อะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วถ้าฉันกลัวล่ะคะ เด็กหญิงถาม มันไม่ผิดที่จะกลัว บาทหลวงตอบ ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ แต่เราต้องไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำเรา ประโยคนี้มันทำให้ฉันคิดถึงตัวเองมากเลย ช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันมืดมน ไร้ทางออก ฉันก็มักจะกลัว กลัวความไม่แน่นอน กลัวความผิดหวัง กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ Midnight Mass สอนให้ฉันรู้ว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด เราก็ยังสามารถหาแสงสว่างได้ แสงสว่างที่อาจจะไม่ได้มาจากปาฏิหาริย์แต่มาจากความกล้าหาญ จากความเมตตาที่เรามีให้กัน และจากความเชื่อมั่นว่า ถึงแม้ทุกอย่างจะพังทลายลงไป เราก็จะยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ บางทีการไถ่บาปที่แท้จริง อาจไม่ใช่การชดใช้ความผิดในอดีต แต่อาจเป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดที่เราได้ทำลงไป ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหมือนหลงทาง ฉันหวังว่าเรื่องราวจาก Midnight Mass จะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆคุณในยามยากลำบากนะคะ ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะ